ดีจ้า วันนี้จะชวนเพื่อนมากินมะม่วงนะคะ นี่ค่ะ กินมะม่วงใส่น้ำปลาร้านะคะ ไม่ได้ใส่อะไรเลยใส่แต่น้ำปลาร้าเนาะนี่ค่ะ ปลาร้า เนาะเดี๋ยวมาปอกก่อนนะคะ ใส่แต่น้ำปลาร้าก็อร่อยแล้วค่ะ ไม่ใส่พริกไม่ใส่อะไรเลย มีอยู่ค่ะ มีน้ำพริกอยู่มีแจ่วอยู่เนาะแต่มันเผ็ดมากเลยคุณตาเป็นคนทำเนาะ ก็เลยไม่กินเนาะ อายุมากแล้วกินเผ็ดมากก็ไม่ได้เนาะ สุขภาพก็ไม่ค่อยดีด้วย ยายไม่ค่อยสบายนะคะ เดี๋ยวไปล้างก่อนเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาร้าแล้วนะคะ น้ำปลาร้านี่ไม่ต้องใส่อะไรเลย มีทั้งหวานทั้งผงชูรสเนาะ ไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้ว ไม่มีอย่างเดียวคือพริกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเนาะ นี่ค่ะ มากินด้วยกันค่ะ อร่อย ไม่ต้องใส่พริกใส่อะไรเลย ยายชอบกินอย่างนี้ค่ะ ม่วงไม่ค่อยเปรี้ยว ไม่ค่อยได้ทำคลิปค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายเนาะ เป็นเกี่ยวกับ กระดูก มากินต่อค่ะ แดดมันส่องเลยย้ายมุม ย้ายเข้ามาอีกนิดหนึ่งเนาะ มากินด้วยกันค่ะ พูดถึงคุณยายไม่ค่อยสบายเนาะ เกี่ยวกับกระดูกสันหลังเสื่อม แล้วก็ รูมาตอยเนาะ กินยาเยอะ กระดูกเลยแตก กระดูกเชิงกรานแตกเนาะ เมื่อ 3-4 เดือนที่ผ่านมาน่ะ ไปหาหมอบางทีวันละ2 หมอก่อนนะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ทำอะไรเลย มัวแต่รักษาตัวเนาะ ก็ หมอส่งไปตรวจมวลกระดูก เพราะว่ากิน ยาเยอะเพนิซิลลินค่ะ สเตียรอยด์ค่ะ หมอบอกว่ากลัวกระดูกจะพรุนเนาะ ปรากฏว่าไปตรวจมวลกระดูก ไม่พรุนค่ะ กระดูกบาง แต่ คุณหมอจะให้ไป รับยา กันกระดูกพรุนค่ะ ส่งไปรักษาที่มหาราชเนาะ ตอนแรกจะไปตรวจมวลกระดูกที่นั่นแล้วเขาบอกว่าเครื่องตรวจมวลกระดูกเสีย ต้องรอปีหน้า ก็เลยกลับไปรักษาที่เดิมเนาะที่ศูนย์ศรีพัฒน์เนาะเชียงใหม่เนี่ย ก็ไปตรวจมวลกระดูกที่นั่นแล้วก็คุณหมอก็เลยบอกว่ากระดูกไม่พรุนให้กินยาเอา ตอนแรกเขาจะให้คงจะให้ฉีดเนาะยามันแพงเนาะเขาบอกว่ายามันตัวนี้มันแพง ให้ไปรักษาที่ มหาราชเนาะจะเบิกได้อย่างเงี้ยเพราะว่า ใช้ บัตรเบิกตรงเนาะ พอดีกระดูกไม่พรุน ก็เลยได้กินเอาเม็ดละ100เดือนละ4 เม็ด แต่ยังไม่ได้ไปรับนะคะ เพิ่งไปรักษาเลือดมาเนาะเพราะว่ากินยาเยอะเม็ดเลือดขาวลดเนาะ ตัวที่อันตรายด้วย ก็เพิ่งไปรักษามา เพิ่งหายนี่ค่ะ ไปฉีดยา3 เข็ม นี่เดี๋ยวต้องไป นัดกับหมออีกว่าจะไปขอรับยา มวลกระดูกเนาะ ยาอะไรนะการกระดูกพรุนค่ะ แต่ยังไม่ได้ไปเอาวันนัดเลยนะคะใบนัดเลยเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปอีกหมอหนึ่งอีกโรงพยาบาลหนึ่งเนาะไปตรวจเลือดไปตรวจ สุขภาพประจำปีเนาะพรุ่งนี้ไปเจาะเลือด แล้ววันที่14เปล่าเนี่ยไปฟังผลเนาะพรุ่งนี้วันที่4เนาะเป็นวันเสาร์ อีกโรงพยาบาลหนึ่งเนาะไปเจาะเลือด อดข้าวอดน้ำหลังก่อน 2 ทุ่มเนาะพรุ่งนี้ก็ต้องไปอีกเนี่ยคุณยายก็เลยไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยก็ มัวแต่รักษาตัวเนาะนะคะ ก็มาเล่าให้ฟังนิดๆหน่อยๆเนาะว่าทำไม ก็มี น้องๆบางคนก็บอกว่าลงคลิปบ้างคุณยายเนาะน้องอัญญาก็บอกว่า คุณยายลงคลิปบ้างเนาะนานๆลงทีเนาะมีคลิปอะไรก็ลงไปเหอะน้องอัญญาเขาก็บอกเนาะก็ขอบคุณมากนะน้องอัญญาที่หวังดีเนาะคุณยายก็ ไม่รู้จะทำอะไรเพราะคุณยายยืนทำกับข้าวไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ ยืนนานไม่ได้นะยืน ไม่ถึง5 นาทีคุณยายก็ปวดหลังอ่ะปวดหลังล้าวลงสะโพกเนาะ ก็เลยไม่อยากทำอ่ะจริงๆแล้วคุณยายทำกับข้าว เมื่อก่อนคุณยายจะลงทำคลิปลงทำกับข้าวเนาะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำอ่ะคือทำก็ทำง่ายๆแบบลวกๆอ่ะที่เร็วๆอ่ะที่กินได้ ก็เราจะลงคลิปก็ดูกันไรเนาะ ทำแบบ ไม่พิถีพิถันน่ะนั่นแหละ ก็เลยไม่ได้ทำเนาะ แล้วก็ได้แต่ไปนั่งขายลอตเตอรี่เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ลอตเตอรี่ก็มาแล้วเนาะแต่ไปนั่งขายเนี่ยนั่งได้นั่งนานได้แต่ยืนเนี่ยเดินเนี่ยไม่ได้คุณยายเดินนะไปจากหลังบ้านไปหน้าบ้านคุณยายก็ปวดมากแล้วไปถึงก็รีบนั่งกวาดบ้านถูบ้านเหมือนกันถูบ้านคุณยายต้องนั่งเก้าอี้นะนั่งเก้าอี้ ที่มีล้อเลื่อนน่ะนั่งถูเนาะ มันปวดหลังล้าวลงสะโพกล้าวลงสะโพกทั้งสองข้างนะทุกวันนี้คุณยายก็ไปทาราบำบัดด้วยเนาะ ทาราบำบัด เมื่อก่อนนี่ไปกายภาพด้วยกายภาพนี่จะไปดึงไงไปดึงเอวไป shock wave ไปกระตุ้นไฟฟ้าหลายๆอย่างเนาะแล้วพอดีให้ทาราได้อย่างเดียวเนาะทุกวันนี้คุณยายก็ไปทารานะนี่ก็ไปลงคิวไว้แล้ว เดี๋ยววันที่7ก็ไปทาราวันที่9ก็ไปทารานะอาทิตย์ละ2 ครั้งเนาะลงสระว่ายน้ำค่ะสระน้ำอุ่นเนาะไปทาราในสระน้ำอุ่นเนาะที่เทคนิคการแพทย์เนาะ ที่โรงพยาบาลมหาราชนะคะก็ไป อาทิตย์ละ2 วันเนาะ ก็ลองดูก่อนเนาะว่ามันจะดีขึ้นไหมเนาะก็จะเบาบางลงไหมเพราะว่าคุณยายเข้าคิว ผ่าตัดกระดูกสันหลังนี่แต่ถ้าคุณยายไปทาราเนี่ยถ้ามันเบาลงอาการมันทุเลาลงคุณยายก็จะไม่ผ่าเนาะแต่ถ้ามันไม่เบาลงปวดอย่างเงี้ยคุณยายจะผ่าเนาะก็มีหลายๆคนมาท้วงบอกไม่ต้องผ่านะ บางคนก็บอกผ่าเถอะผ่าเถอะเนาะ ก็คุณยายก็ทำใจเนาะว่าถ้าผ่า เดินไม่ได้ก็เดินไม่ได้นั่นแหละ ถึงที่สุดมาก็นั่งวีลแชร์ก็คิดอย่างนี้นะ ไม่รู้นะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะต้องดูในอนาคตเนาะว่า จะได้ผ่าหรือไม่ได้ผ่าเนาะถ้าอาการมันดีขึ้นคุณยายก็จะไม่ผ่าเนาะทุกวันเนี่ยไปไหนก็ไม่ได้นะเขาชวนไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ก็ไปไม่ได้ ขนาดหลานจะแต่งงาน กลางๆเดือนเนี่ยที่โคราชอ่ะ เขาจะเอารถไปกันเนาะก็ยังไม่ไปเนาะ ถึงจะนั่งเครื่องไปก็ไม่ไปเพราะว่าเราไปเราจะไปเดินกับเขาไม่ได้นะไปงานกับเขาไม่ได้มันไม่สะดวกเนาะนะคะ ชวนกินมะม่วงก็คุยสเปเฮละก็หลายนาทีแล้วนะ กี่นาทีแล้ว6 นาทีแล้วนะคะ นี่มาเล่าคร่าวๆนะคะ เล่าคร่าวๆเพราะว่า ถ้าจะเล่าก็ยาวเลยเรื่องไปหาหมอนี่นะ ยาวมากเลย 3-4 เดือนที่ผ่านมานะนอนน่ะนอนกินนอนกินนอนกิน ไปไหนไม่ได้เพราะว่าต้องใช้ไม้อะ เนาะไม้พยุงอะเขาเรียกไม้อะไรไม้ค้ำอะ เนาะ กินนอนกินนอนน้ำหนักขึ้น6 โล ตอนนี้อ้วนนะเนี่ยคุณยายอ้วน คุณยายขอกินต่อนะคะ คลิปกินมะม่วงก็ยาวไปหน่อยเนาะชวนคุยเรื่องสุขภาพเนาะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมกันนะคะก็ คลิปสเปเฮระเนาะคลิปนิดๆหน่อยๆเนาะเพราะไม่มีคลิปลงเนาะก็เอาลงตามที่น้องอัญญาบอกเนาะก็ขอบคุณมากนะน้องอัญญาขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย